สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมทำธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับขอยินดีต้อนรับนะครับลูกค้าทุกๆท่านนะครับเข้าสู่เช้าของวันพุธที่ 6 เมษายนนะครับผมก็สำหรับพุธนี้วันจักรีเราก็เปิดทำการตามปกตินะครับผมก็เหมือนเช่นเคยครับในทุกๆสัปดาห์ในทุกๆวันพุธครับผมเราก็จะพาไป ดูคลิปต่างๆ บ้างที่อาจจะอยู่นอกเหนือจากในเรื่องของการอัปเดตราคาบ้างนะครับผมหรือจะเป็นการทดสอบในเรื่องของสินค้าต่างๆเนาะก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในโรงงานนอกเมืองกันอีกสักครั้งนึงนะครับเพราะว่าโรงงานนอกเมืองนะครับรอบหลังเนี่ยเรามีการปรับปรุงในเรื่องของภูมิทัศน์ต่างๆนะให้มันดูดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะก็เดี๋ยวจะขอเข้าไปตรวจหน้างานสักนิดนึงว่าตอนนี้ในโรงงานของเราเป็นยังไงบ้างนะต้องบอกก่อนว่า พี่ทอนนะเขาชื่อลุงทอนนะเขาเพิ่งมาทำงานกับเราใหม่เมื่อไม่นานเองนะก็เราได้คนดีมาอยู่กับเรานะครับผมเขาก็ดูแลปรับภูมิทัศน์โรงงานเราแบบเยี่ยมมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ขอไปดูสักหน่อยว่าลุงทอนเขาทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในโรงงานไปเดินทางกันดีกว่า ครับก็อยู่ที่โรงงานเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถ้าเกิดมีใครย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะจะจำพื้นที่แถวตรงนี้ได้ว่ามันจะแบบ ค่อนข้างแบบเป็นมีหญ้ามีใบไม้มีอะไรแบบ นิดนึงเนาะแต่เมื่อก่อนเราก็ถือว่าแบบเอ้ยมันใบไม้ร่วงนิดหน่อยแล้วก็พอรับได้นะแต่ต้องบอกกันว่าพอดีเราเพิ่งพี่ทอนเขาเพิ่งมาทำงานกับเราได้ประมาณสักกี่เดือนนะนุช
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆ2 เดือนประมาณนั้นเนาะเรารับพี่ทอนเขาเข้ามาอยู่กับเราเนาะแล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยดูดิ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยโหโรงงานแบบสะอาดมาก สะอาดจริงๆนี่เข้ามาดูนี่ผิดหูผิดตาเลย เนาะ ก็ ชื่นใจนะได้คนดีมาอยู่กับเรา อันนี้ทำอะไรอะครับลูก <laughs> เก็บดอกไม้ <laughs> เก็บดอกไม้ ยืนไปล้างมือด้วยนะลูก แล้วก็อันนี้เราให้เขาเอาต้นไม้จากที่โรงงานนะเอามาจ๋า ใช่เราเอาต้นไม้จากที่โรงงานเนี่ยเอาลงมาปลูก ตกแต่งด้วยเนาะก็เขาก็ทำได้ดีมากๆเลยอันนี้ต้นโมกที่อยู่ตรงข้าง ศาลยายที่นอกเมืองก็เอามาลงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ไง นี่คือต้นโมกที่อยู่ตรงศาลยายนะต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราเอาให้เขาย้ายมาลงที่นี่ต้นนี้ก็สวย สวยจริงๆเนาะ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะว่าถ้าเกิดแบบว่าที่ผมเคยพูดบ่อยๆในไลฟ์สดนะว่า ไม่มีอะไร จะดีไปกว่าการที่ได้เป็นผู้นำของกลุ่มคนที่มีคุณภาพเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พนักงานในบริษัทของเราอย่างเงี้ยนะอย่างเราได้คนดีๆมาอยู่กับเราอย่างเงี้ยแล้วเขาจัดการปรับอันนี้คือเราไม่ได้สั่งด้วยนะ คือผมไม่ได้สั่งให้เขาทำด้วยผมเข้าใจว่ามันเหนื่อยเนาะงานพวกนี้แต่ว่าเขาพอเขามาอยู่ที่โรงงานเรามาอาศัยอยู่อย่างเงี้ยเขาก็แบบ ปรับเคลียร์เรียบร้อยแบบโล่งเลย สะอาดมาก นี่มาเห็นวันนี้แล้วก็รู้สึกแบบชื่นใจนะเดี๋ยวลองไปดูเนี่ยถนนอะไรนี่คือเขาปรับตัดหญ้าให้เราหมดเลยเนาะ จ้าลูก เก่งมาก เนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้จะมีหญ้าขึ้นมีอะไรขึ้นเนาะอันนี้คือเขาทำปรับดีๆหมดเลย นะครับก็เห็นแล้วก็มีความสุขเนาะลานเลินลานตากอะไรนี่คือแบบเอี่ยมหมด แต่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆของตัวพลาสติกเนาะ
อะไรอะ
ไม่รู้เลยครับลูก อันนี้ก็เป็นพื้นที่ในโรงงานเนี่ยโอ้โหสะอาดมาก พื้นอะไรคือสะอาดเอี่ยมเรียบร้อยทั้งหมดเลย เอี่ยมจริง นี่เอี่ยม เรียบร้อย อันนี้ก็จัดระเบียบเรียบร้อยโอ้โหต้องบอกว่าจริงๆว่าชื่นใจเนี่ยทุกอย่างเป็นระเบียบหมด อันนี้เป็นกองถุงที่ยังไม่ได้ใช้นะอันนี้เป็นพวกพลาสติกบดที่เตรียมเอาออกไป จัดสรรนนนนนนพี่ทอนอยู่นู่นแสดงว่าเพิ่งทำงานเสร็จเพิ่งทำพลาสติกไอ้ตัวนั้นเสร็จ กำลังเก็บกวาดเรียบร้อยเลย พี่ทอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพิ่งทำชิ้นใหญ่เสร็จแล้วครับพี่ทอน
ครับผมเพิ่งจะทำชิ้นนี้เสร็จ
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปนั่นขวดต่อ
อ๋อขอบคุณมากเลยโอ้สะอาดมากเลยครับพี่ทอน อันนี้ก็จัดเป็นระเบียบแบบลงเป็นตั้งๆเรียบร้อยนะปกติมันจะชอบเอามาโยนกัน
นี่โยนรวม
ใช่แต่อันนี้แบบเรียบร้อยมากเลยครับ ต้องไปย้อนดูคลิปเก่าๆเนาะจะจำได้ว่าแบบโรงงานของเราเมื่อก่อนเราก็เคยเอาแบบ โยนให้มันกองมาเป็นแบบเป็นกองๆนะแต่อันนี้คือเขาจัดสรรเนี่ยจัดสีเห็นไหมดูแล เอี่ยมกิ๊บเลย ใช้ได้เลยอันนี้ไงอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะเวลาในกระบวนการของการทำพลาสติกอย่างเงี้ยคือเวลาที่เรารับซื้อพลาสติกมาจากหน้าร้านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำการฟันก็คืออย่างเก้าอี้ตัวใหญ่เนี่ยมันเข้าเครื่องบดย่อยไม่ได้เราก็ต้องมาฟันครึ่งให้มันเล็กลงเนาะแล้วก็เอามาแยกสีประเภทต่างๆอย่างนี้เป็นตัว15เหลือง15เขียว15แดง15ฟ้า15ดำอันนี้จะเป็นพวกตระกูลพลาสติกชิ้นใหญ่ต่างๆนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกสวนพวกอะไรหลังบ้านบ้างไปตามมา อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของพี่ทอนเนาะ ที่เขาเข้ามาอยู่กับเราเนาะก็คือแบบมีบ้านพักอาศัยอยู่ข้างในนี่เขาก็จัดการเก็บ กวาดทำเรียบร้อยเอี่ยม อันนี้เป็นอะไร แปลงผักนี่อันนี้พี่ทอนเขาขอพื้นที่หลังบ้านเขาปลูก แปลงผักนะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เอาเลยตามสบาย นี่ผักอะไรบ้างเนี่ย ผักอะไรก็ไม่รู้ เขาทำดีนะ
เป็นกวางตุ้ง
เนาะทำดีนะ
คณะ
อันนี้คะน้า ที่แม่นุกปลูกที่บ้านนะครับแม่นุกของเราของแม่นุกยังต้นเท่านี้อยู่เลยของเขาต้นเท่านู้นแล้ว นี่ผักคะน้า กวางตุ้ง ผักกุ้งตุ้ง เนี่ยเขาอยู่แล้วแบบมันดีนะแบบเรามาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็แบบ happy สบายใจไหนลองเดินไปดูข้างหลังสิ โอ้เขาถางแบบสวยเนาะเพราะเมื่อก่อนจะเป็นหญ้าขึ้นสูงๆฟูๆเพราะเราไม่ได้เข้ามาดูแลพื้นที่ด้านหลังตรงแถวแถวโซนนี้ ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ใช้งานเราก็เลยไม่ได้ทำ เนาะ นี่ของเราก็จะที่ของเราก็จะสุดไปถึงสุดรั้วตรงนู้นนะก็ใจจริงแล้วก็วางแผนไว้ในอนาคตพื้นที่รกร้างตรงเนี้ยที่มันมีอะไรขึ้นอยู่สูงๆเละเทะเละเทะเนี่ยผมว่าจะถมจะปรับเกลี่ยถมดินแล้วก็ว่าจะถ้ามีโอกาสนะอยากทำมาเป็นบ้านพัก ไว้ที่นี่แล้วก็ทำเป็นสวนในบริเวณเวิร์กเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนลงต้นไม้ใหญ่ทำเป็นสวนสวยๆ เอาไว้พักผ่อน ซึ่งได้พักปะก็ไม่ได้พัก งั้นไม่ต้องทำหรอกเนาะ <laughs> ทำไปก่อนแต่ก็ได้พัก เผื่อแต่แม่มาพักด้วย ชอบมากเลยอะแบบแปลงผักเขาทำดี แต่เรากลับไปดูในโรงงานกันดีกว่า
มีอะไรคะ มีแตงโมด้วยน่ะแตงโมฟักทองปะทองค่ะฟักทอง หนูอยาก
อยากกินฟักทอง จะไปเด็ดของเขาไม่ได้นะ <coughs> นี่ก็เป็นบ้านพักเขาเนาะ คืออย่างบ้านพักเวลาที่เรามาตรวจในโรงงานอย่างนี้นะอย่างตรวจบ้านพักก็คือตรวจในเรื่องของความเรียบร้อยต่างๆความสะอาดภาพรวมจุกจิกเนาะก็คือเราไม่ได้ว่าอะไรจะทำอะไรก็เรื่องของคุณแต่ว่าเพียงแต่ขอดูความเรียบร้อยว่าแบบ ไม่ได้มีขยะอะไรกองเต็มรอบบ้านเลยนะเพราะว่าเราค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องความสะอาด ใช่ นี่เขาก็ทำได้ดีแต่เขาดูแลนี่คือคนคนเดียวนะ คนคนเดียวนะที่ดูแลตรงนี้นะเพราะว่าอีกคนหนึ่งที่ อีกคู่หนึ่งนะอีก2คนนะที่อยู่ที่นี่คือเราให้เขาไปทำงานในโกดังในเมืองเนาะแล้วก็พี่ทอยเขาจะอยู่เฝ้าโรงงานที่นี่ ประจำแล้วก็จะมีคนมาเติมมาทำงานอะไรอย่างนี้เนาะ คนคนเดียวดูแลได้ขนาดนี้นี่ผมนี่ภูมิใจในตัวเขาจัง ขอดูห้องน้ำหน่อย โอ้ห้องน้ำทำดีเลย ห้องน้ำดูเก็บทำสะอาด ใช้ได้เลย
ป๊าป๊าหนูไปกินดอกไม้ตรงตู้
ได้เลยลูก เนี่ยอันนี้ก็จะเก็บทำเป็นชั้นๆสวย ปกติในโรงงานเราก็จะมีคนเข้ามาทำงานกันประมาณสัก 6-7 คนเนาะส่วนอะไรตอนคืนก็อยู่กันประมาณ 4-5 คนอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าแบบ ใช้ได้อยู่ เนาะนี่เดี๋ยวพาไปดูพลาสติกพวกนี้บ้าง
ไม่ได้จัดตรงสีเฮียก็เลยมา
อ๋ออันนี้เพิ่งมาใช่ไหมครับ
ครับผมเพิ่งมา
อันนี้มาจากหน้าร้าน
ต้องแยกสีว่าแถวไหนแถวไหน
ใช่ใช่ใช่
พอดีผมคนเดียวไม่มีใครช่วยยก
อ๋อได้แต่เดี๋ยวเข้ามาครับรู้สึกเดี๋ยวเขาจะปล่อยเข้ามาละ
เดี๋ยวเด็กน้อยมาก็
ใช่จะได้ช่วยกันยกแยก อันนี้ก็เรียบร้อย อันนี้เป็นพวก PP นี่ก็เป็นพวก PP นกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สะอาดจริงๆก็ถือว่าแบบภูมิใจนะครับดีใจได้คนดีๆมาอยู่ด้วยก็ภูมิใจ นี่อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่เราเคยให้ดูในหลายคลิปนะพวกใบอนุญาตต่างๆนะจะมีใบอนุญาตประกอบกิจการอันตรายใบอนุญาตโรงงานใบอนุญาตทะเบียนพาณิชย์สรรพากรน้ำบาดาลอนุญาตค้าของเก่าต่างๆนะมี Green Industry อะไรอย่างนี้เราก็คือเรามีในเรื่องของพวกใบอนุญาตทุกอย่างให้ครบให้เรียบร้อยนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวไซโลตัวนี้เดี๋ยวต้องซ่อมบำรุงเพราะว่า ให้เขาปะผุอยู่เนาะมันใช้มานานแล้วตัวไซโลตัวเนี้ย นะครับผม ก็ในภาพรวมสวยสวยจริงๆเนาะ เยี่ยมเลยเนี่ยลองแผนกล้องกลับไปดูรู้สึกโรงงานเราแบบสวยมากเลย นะ ทำมาได้ดี จ้าลูกเสียงนกครับ เสียงนกครับลูก นกเยอะ
เมื่อวานเด็กน้อยเอาน้ำมันมาให้พอดี
อ๋อ
ผมเลยตัดหญ้า
ตัดหญ้าไปอีกรอบใช่ไหมครับถึงว่าตรงนี้แบบเฮี้ยนสวยดีจังเลย เนาะก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทุกการติดตามนะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แบบออกมามีเวลาเพราะว่าวันที่6ร้านไม่ค่อยยุ่งมากนะเพราะว่าหลายๆคนจะเข้าใจว่าร้านปิดนะครับผมแต่จริงๆเปิดทำการตามปกติเนาะไม่ยุ่งมากเลยลองแวบลงมาตรวจโรงงานนอกเมืองอะไรดูก็ถือว่า
แม่หนูจริงอ่ะ
สวย สวยเลยนะครับผมก็ อยากจะฝากติดตามไว้ในทุกๆช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือใน YouTube ต่างๆนะครับผมก็สามารถที่จะพิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมก็ใน Facebook จะมีพวกคอนเทนต์ต่างๆจะมีใบราคา คลิปวิดีโอจะอยู่ใน Facebook เยอะเลยเพราะเป็นหลักนะครับส่วน YouTube จะเป็นคลิปวิดีโอเป็นหลักนะครับผมก็จะมีคลิปออกอากาศใหม่เกือบทุกวันก็ฝากติดตามในทุกช่องทางของเราด้วยเนาะแล้วก็ใครที่อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรประมาณไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมหาโอกาสหาเวลาทำให้นะครับผมเนาะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าคอนเทนต์บางอันที่มันต้นทุนสูงอะไรอย่างนี้ต้องใช้เวลาเยอะนะช่วงนี้อาจจะยังผลิตให้ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาแต่อะไรที่มันผลิตได้ง่ายๆเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะแม่นุกนะลูกเนาะ เราจะได้กลับเข้าเมืองกัน ระวังนะลูก โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปวันนี้ไปแล้วขอบคุณครับ